โอเค คุณผู้ชม ในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีอะไรเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะใช่ไหมคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหม ซึ่งมันก็คือเบ็ด No Light Rod นี่เองคุณผู้ชม ผมเนี่ยไปฟาร์มมาจนเลเวล 500 กว่าแล้วตอนนี้ และเมื่อผมเนี่ยเลเวลถึง 500 ผมก็ได้รับเบ็ด No Light Rod เบ็ดนี้มาฟรีๆคุณผู้ชม ซึ่งสถานะต่างๆของมันเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าดีพอสมควรนะคุณผู้ชม สมดุล แต่ว่าคุณผู้ชมคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการที่ผมเนี่ยจะมาอวดเบ็ด No Light Rod อันนี้หรอกนะคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันจะเกี่ยวกับการแข่งขันคุณผู้ชมโดยหลังจากที่ผมเนี่ยได้เบ็ด No Light Rod นี้มาแล้ว มันจะมีเบ็ดหนึ่งคุณผู้ชมที่เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าฉันเนี่ยยังเป็นตัวตึงของนายอยู่หรือเปล่า ซึ่งมันก็คือเบ็ด Heaven Rod เบ็ดนี้คุณผู้ชมเบ็ด Heaven Rod อันนี้เนี่ยเริ่มมีความสงสัยในความสามารถของตัวเองแล้วว่ายังเป็นเบอร์หนึ่งของผมอยู่หรือเปล่านะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้จะมาตัดสินคุณผู้ชมว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของเบ็ดที่อยู่ในกระเป๋าของผม โดยสนามแข่งขันในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชม มันจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยคุณผู้ชมนอกจากจุดตัวตึง Grand Reef ของเรานั่นเองคุณผู้ชม โดยวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมได้ทำการ enchant สถานะ Abyssal นะคุณผู้ชม ส่วนเหยื่อนะคุณผู้ชมเหยื่อผมจะใช้เป็นเหยื่อสาหร่ายแล้วกัน เนื่องจาก raw speed ของเขาเนี่ยมีอยู่แล้ว 90 บวกกับ raw speed ของสาหร่ายอีก 20 เนี่ยมันก็จะเป็น 110 ส่วนโชคลาภเนี่ยก็จะเสียเปรียบทางเบ็ด Heaven Rod เป็นอย่างมากนะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมเนี่ยจะกดจับเวลาแล้วก็โยนเบ็ดไปเลยคุณผู้ชม นี่ผมโยนเบ็ดไปปุ๊บปลาก็กินเหยื่อทันทีเลย โดยในส่วนของเบ็ด No Light Rod เนี่ยคุณผู้ชมความสามารถพิเศษของมันเนี่ยก็คือมันมีโอกาส 30%นะคุณผู้ชมที่จะจับปลาให้ติดสถานะ Hexed แบบนี้คุณผู้ชมนี่ตัวแดงๆแบบนี้นะราคาของมันเนี่ยคูณ 1.5 เท่า อุ้ยคุณผู้ชมนี่แหละคุณผู้ชมสาเหตุที่ผมเนี่ยไป enchant สถานะ Abyssal ถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสแค่ 10%ก็ตามคุณผู้ชม แต่มันก็เป็นทางเดียวคุณผู้ชมที่จะสามารถชนะเบ็ด Heaven Rod ได้อะ เพราะว่าอย่าลืมนะคุณผู้ชมเบ็ด Heaven Rod เนี่ยมันสามารถตกปลาที่ติดสถานะ Heavenly ซึ่งราคาเนี่ยคูณ 5 ถ้าเกิดเบ็ดนี้เนี่ยมัวแต่ตกสถานะ Hexed ที่ราคาแค่ 1.5 เท่าเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะทำเงินสู้เบ็ด Heaven Rod ไม่ได้อะ นี่คุณผู้ชมแล้วดูด้านล่างนะ คือเบ็ดนี้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม นั่นก็คือมันสามารถที่จะ stun ปลาได้เหมือนกับเบ็ด Trident Rod เลย แต่ว่าตอนที่มัน stun ปลาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ progress speed เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นน้อยกว่าเบ็ด Trident Rod แต่มันก็ยังถือว่าดีอยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันช่วยให้เบ็ดนี้เนี่ยจับปลาระดับ mythical ได้เร็วขึ้นนะคุณผู้ชม มาแล้วระดับ mythical อีกหนึ่งตัวคุณผู้ชม แต่เสียดายนะที่ไม่ติดสถานะ Grand Reef Guardian ซึ่งถึงแม้ว่าเบ็ดนี้เนี่ยคุณผู้ชมโชคลาภมันจะแค่ 105 นะ คือโชคลาภเนี่ยน้อยกว่าเบ็ด Rod of the Depth แต่มันก็ยังสามารถที่จะตกปลาระดับ mythical ได้อะ อุ้ยคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีโชคลาภแค่ 100 นะ แล้วคุณผู้ชมดูด้านล่าง ทุกครั้งที่มัน stun ปลาเนี่ย progress speed มันจะเพิ่มคุณผู้ชมมันทำให้ดึงปลาขึ้นมาเร็วกว่าเบ็ด Heaven Rod อุ้ยมาติดต่อเลย คือตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่า resilience มันจะมีแค่ 20 นะคุณผู้ชม แต่เนื่องด้วยบาร์ด้านล่างเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่คุณผู้ชม มันก็เลยทำให้เบ็ดนี้เนี่ยตกปลาได้แบบชิวๆนะ อุ้ยคุณผู้ชมไอตัวนี้ก็คือราคาคูณ 1.5 ถึงแม้ว่าจะไม่แพงเท่า Abyssal แต่มันก็แพงกว่าเดิมอ่ะคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมมาติดต่อเลยนะ ดูเหมือนว่าเบ็ด No Life Rod เนี่ยจะเอาจริงแล้วคุณผู้ชม แต่นาทีผ่านไปได้ปลาระดับ mythical หลายตัวแล้วนะเนี่ย เอาเฮ้ย ตึงไม่หยุดคุณผู้ชม เบ็ดนี้ตึงไม่หยุดเบ็ด No Life Rod นี่แบบว่าจะมาเพื่อล้มแชมป์เลยอะวันเนี้ย นี่คุณผู้ชมคือแบบว่าติดต่อกันเลยอะคือผมคิดว่าเบ็ด No Life Rod เนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเขามาเพื่อล้มแชมป์จริงๆ โอ้โหระดับ big ด้วยนะเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งมันตึงขนาดนี้เลยเหรอเบ็ดนี้เนี่ยเป็นลมไปแล้วมั้งเบ็ด Heaven Rod ตอนนี้เนี่ย อุ้ยโอ้โหมาอีกตัวคุณผู้ชม อาจจะเป็นวันของเบ็ด No Life Rod นี่ระดับ big อีกแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมมาอีกแล้ว เฮ้ย คือตอนนี้เนี่ยปลาระดับ mythical เนี่ยมากกว่า 10 ตัวแล้วคุณผู้ชม ผมเริ่มเครียดแทนแชมป์เก่าแล้วคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมคือมันหลายตัวมาก เครียดแล้ว เครียดแล้วเบ็ด Heaven Rod เครียดแล้ว โอ้โหคุณผู้ชม คือมันได้ปลาระดับ mythical แบบรัวๆเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไรเบ็ด No Life Rod ตึงขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่หย่อนให้หน่อยเหรอ โอ้โห ระดับ big อีกหนึ่งตัวคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาอีกหนึ่งตัวแล้ว คือแบบว่ามันนับกันแบบไม่หวั่นไม่ไหวอะตอนนี้เหลือไม่ถึง 2 นาทีคุณผู้ชม ใกล้แล้ว อุ้ย ติดสถานะ Hexed อีกหนึ่งเบ็ด Heaven Rod เนี่ยมีโอกาสแพ้ได้เลยนะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ย เหลืออีกไม่ถึง 1 นาทีคุณผู้ชม ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากล่องเริ่มจะเข้ามาแล้วนะ นี่คุณผู้ชมตีกล่องติดแล้วคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าเบ็ด No Life Rod เนี่ยเขาอาจจะหมดแรงแล้วนะคุณผู้ชมเบ็ด No Life Rod เนี่ยเหลือ5วิตัวนี้ตัวสุดท้ายนะ อ่ะกดหยุดเวลานะ จากนั้นเนี่ยก็วาร์ปกลับไปที่เกาะแรกคุณผู้ชม และนี่คุณผู้ชมนี่คือปลาทั้งหมดที่ตกได้นะ มาคุณผู้ชมเดี๋ยวมาขายปลากันเลย 152,000คุณผู้ชม โอ้โห15 นาทีเองนะคุณผู้ชม 152,000 แต่เดี๋ยวนั่นอะไร ผมเจอผู้คนกลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมเขากำลังยืนเมาส์มอยกันอยู่ หรือเขากำลังมีเรื่องกันเขายืนกันแบบว่าประจันหน้ากันอ่ะคุณผู้ชม ดูดิ ยืนแบบว่าจิ๊กโก๋สองฝั่งมาเจอกันอ่ะ มาคุณผู้ชมปล่อยวัยรุ่นเขายืนคุยกันไปนะ กลับมาที่เบ็ด Heaven Rod คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปที่เกาะแกนเลฟเลย 152,000เหรอ เบ็ด Heaven Rod จะไหวหรือเปล่าคุณผู้ชม คุณผู้ชมเชียร์เบ็ดไหนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมกด reset เวลาก่อนนะ แล้วก็กดเริ่มเวลา ตัวแรกได้กล่อง โอ้โห คือจะเห็นได้ว่าเบ็ด Heaven Rod เนี่ยคุณผู้ชมเขามี resilience เยอะแล้วก็โชคลาภเยอะ enchant buff Hasty เอามา combo คู่กับเหยื่อสลายเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะเจาะลงตัว แต่ผมดูจากรูปการแล้วเนี่ยเบ็ด No Life Rod หาเงินได้เยอะแทบจะเยอะเกินไปด้วยซ้ำอ่ะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่แน่นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเบ็ด Heaven Rod เนี่ยเขาตกได้ปลาระดับ mythical ที่ติดสถานะ Heavenly เนี่ยมันก็อาจจะมีการตีตื้นกันขึ้นมาได้ เพราะว่าราคาของปลาที่ติดสถานะ Heavenly เนี่ยคุณผู้ชมมันคูณ 5 แต่ตอนนี้ผ่านมาเกือบ 2 นาทีแล้วคุณผู้ชมปลาระดับ mythical ยังไม่มาสักตัวเลย ผมเนี่ยเริ่มกลุ้มใจแทนเบ็ด Heaven Rod แล้วอะนี่คุณผู้ชมกล่องมาแบบรัวๆเลยนะ คือใครที่เชียร์เบ็ด Heaven Rod เนี่ยก็อย่าเพิ่งถอดใจคุณผู้ชม ขอปลาที่ติดสถานะ Heavenly สัก 3 ตัวเนี่ยก็น่าจะอยู่หมัดแล้วนะ แต่ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 3 นาทีคุณผู้ชม กล่องไม้ยังมาแบบรัวๆ มาแล้วคุณผู้ชมตัวแรกระดับ Legendary เบ็ด Heavenly เริ่มทำงานแล้ว และถ้าเกิดถามว่าส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมเชียร์เบ็ดไหน ผมเนี่ยเชียร์เบ็ด No Life Rod นะคุณผู้ชม เพราะว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยเบ็ด No Life Rod มันตกสนุกกว่า แต่เบ็ด Heaven Rod เนี่ยมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งคุณผู้ชม มันสนุกตรงที่เราเนี่ยจะต้องไปลุ้นปลาในกระเป๋าอีกทีคุณผู้ชมว่าจะติดสถานะ Heavenly หรือเปล่า แต่ตอนนี้เกือบจะ 5 นาทีแล้วคุณผู้ชมปลาระดับ Mythical ยังไม่โผล่มาสักตัวเลย อย่ามาแพ้ขาดลอยนะไม่ได้นะอับอายขายขี้หน้าเขาหมดคุณผู้ชมแบบนี้ คืออย่างน้อยเนี่ยต้องทำเงินให้ได้100,000น่ะมันถึงจะสมฐานะนะคุณผู้ชมไอเบ็ดนี้เนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะ2 ล้านกว่านะ อ่ะคุณผู้ชมมาละระดับ Mythical ตัวแรกคุณผู้ชมหวังเป็นอย่างมากที่จะให้มันติดสถานะ Heavenly คือถ้าเกิดว่ามันติดสถานะ Heavenly เนี่ยหมายความว่ามันตกได้ปลาระดับ Mythical 5 ตัว เพราะว่ามันคูณ 5 ผ่านมาแล้ว 7 นาทีคุณผู้ชม และนี่ตัวที่ 2 มาแล้วเบ็ด Heaven Rod เพิ่งจะรู้ตัวเหรอ ว่ามีคนมาท้าชิงแชมป์แล้วเนี่ยฉายแสงหน่อยสิ เอ็งเคยเป็นเบ็ดตัวตึงนะเฮ้ย8 นาทีผ่านไปแล้วคุณผู้ชม ซึ่งกล่องไม้ลังเหยื่อลังปลาเนี่ยมันโผล่มาแบบว่าไม่พักเลยอะ่ะ คือมันกะจะให้เบ็ด Heaven Rod เนี่ยแพ้ใช่ไหม ดูคุณผู้ชม โอ้โห แต่เอ๊ะ มีระดับ Legendary มาปลอบใจคุณผู้ชม ซึ่งปลาระดับ Legendary เนี่ยมันตัวแค่ 2,000 3,000 เอง คือตอนนี้รู้สึกว่าเบ็ด Heaven Rod เนี่ยจะกลายเป็นนางฟ้าตกสวรรค์แล้วนะคุณผู้ชม ดูดิกล่องมาแบบรัวๆเลยอะ อ่ะคุณผู้ชมตัวที่ 3 นะ 9 นาทีครึ่งระดับ Mythical มาอีกหนึ่งตัว และดูคุณผู้ชมดึงปลาขึ้นมาช้ามาก แต่ก็ดึงแบบชิวๆนะ ขอย้ำแต่อย่าชิวเกินนะเบ็ด Heaven Rod นายอาจจะแพ้เอาได้นะ อ่ะคุณผู้ชมติดต่อต่อเนื่องตัวที่ 4 คุณผู้ชมนับได้เลยอะแต่เบ็ด No Life Rod เนี่ยคุณผู้ชมปลาระดับ Mythical มันมาแบบว่านับไม่ถ้วนอะ แล้วก็ต่อเนื่องมาด้วยระดับ Legendary จะ 11 นาทีแล้วคุณผู้ชม ผมทำอะไรไม่ได้อะนอกจากตกไปเรื่อยๆอะ อ่ะมาอีกหนึ่งตัวคุณผู้ชมระดับ Legendary ขึ้นมาสิ ขึ้นมาอย่างเชื่องช้า อุ้ยคุณผู้ชมมาละนาทีที่ 12 กว่าคุณผู้ชมตัวที่ 5 คือตอนนี้ผมอยากจะร้องไห้เสียใจแทนเบ็ด Heaven Rod อ่ะผมรู้สึกว่าเบ็ด Heaven Rod เนี่ยกำลังน้ำตาตกในอ่ะคุณผู้ชม ไม่ตกในได้ไงก็ดูกล่องสิคุณผู้ชม กล่องมาแบบรัวๆ อุ้ย มามาเหลืออีก2นาทีคุณผู้ชม คือตอนนี้เบ็ด Heaven Rod ก็คือพยายามทำทุกทางทำทุกทางเพื่อให้จำนวนเงินเนี่ยมันไม่ห่างกันมากเกินไป แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าติด Heavenly กี่ตัวระดับ Mythical อ่ะ คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปลุ้นกันทีเดียวเลยนะว่ามันติดสถานะ Heavenly กี่ตัว ซึ่งก็ภาวนาในใจอะคุณผู้ชมขอให้ปลาระดับ Mythical เนี่ยมันติดสถานะ Heavenly หลาย ๆ ตัว คือถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยให้ติดไปเลยทั้ง 5 ตัวที่มันตกได้เนี่ย อ่ะคุณผู้ชมตัวสุดท้ายนะ ซึ่งเวลาเนี่ยก็ใกล้ครบ 15 นาทีเข้าไปทุกทีแล้ว คิดว่าดึงตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือจบกัน และนี่คุณผู้ชมปลาทั้งหมดที่ตกได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดสถานะ Heavenly 1ตัวแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ระดับ Legendary ติดสถานะ Heavenly อีกหนึ่งตัว โอ้นี่คุณผู้ชม Legendary มีติดสถานะ Heavenly 2ตัวแล้ว คือหลังจากที่ผมสำรวจดูแล้วเนี่ย มันก็ไม่น่าจะถึงแสนนะ แต่ก็ต้องลองดูคุณผู้ชมไปกลับไปขายปลาดีกว่า 100,000กับอีก 8,000คุณผู้ชม คืออย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ได้แพ้เยอะนะ แพ้ไปประมาณแค่ 50,000เองคุณผู้ชม คือเบ็ด No Life Rod เนี่ยคุณผู้ชมทำเงินไปได้ 52,000 นะ นั่นก็หมายความว่าเบ็ด No Light Rod คุณผู้ชมชนะไปนะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคุณผู้ชมคิดว่ายังไง อยากจะให้มีรอบแก้มือหรือเปล่า ระหว่างเบ็ด No Light Rod อันนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมอยากจะให้มาแก้มือกับเบ็ดเฮฟเว่น Rod อันนี้หรือเปล่าคุณผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์นะคุณผู้ชม ส่วนคลิปนี้เนี่ยไปแล้วคุณผู้ชมบ๊ายบาย